สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ Srrha นำเรื่องที่ทุกคนซึ่งอยู่ในสังคมต้องพบเจอมาเล่าสู่กันฟัง ตอนเด็กๆพ่อแม่ก็พร่ำสอนให้เป็นเด็กดี โตขึ้นมาครูก็บอกว่านักเรียนต้องเป็นคนดีนะ ต้องตั้งใจเรียน พอทำงานก็มีระเบียบมีกฎมากมายที่จะต้องปฏิบัติ โดยแต่ละกฎระเบียบเน้นให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ซื่อสัตย์สุจริต แต่เชื่อไหม การใช้ชีวิตเป็นคนดีในสังคมนี้มันโคตรยาก คนดีของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน บางที่คนดีของสังคมนั้นก็คือการที่ต้องทำตามแบบค่านิยมขององค์กรหรือชุมชนนั้น ทำตามตามกันไป คือคนดีอย่างนั้นหรือ แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นคนดีหรืออยู่เป็น อย่างกรณีมีข้าราชการสองคนอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน และที่ตั้งหน่วยงานเป็นเมืองใหญ่ มีเพื่อนๆข้าราชการจังหวัดอื่นๆ ต้องเข้ามาติดต่อราชการ มาอบรม หรือพาครอบครัวมาเที่ยว ข้าราชการคนแรกมีแต่เงินเดือน มีลูกสามคนต้องรับผิดชอบ ข้าราชการคนที่สองมีเงินเดือน มีรายได้จากกิจการเดิมของครอบครัว มีเมียรวย เมื่อเพื่อนๆรุ่นเดียวกันต้องมาที่เมืองนี้ จะโทรหาเพื่อนให้ดูแล ข้าราชการสองคนนี้โดนเพื่อนโทรหาเป็นประจำ หลายๆครั้งเข้าคนแรกไม่ไหว เพราะเพื่อนในรุ่นไม่ได้มีคนเดียว เดี๋ยวคนนั้น เดี๋ยวคนนี้ หลังๆจึงพยายามหลบหลีก ส่วนข้าราชการคนที่สอง เพื่อนคนไหนมาก็ดูแลอย่างดี พาไปเลี้ยงทุกครั้ง เพื่อนๆในรุ่นต่างชื่นชมว่าเป็นคนดี พูดกันไปปากต่อปาก ส่วนข้าราชการคนแรกก็ถูกเพื่อนพูดถึงเหมือนกัน แต่พูดถึงว่าคบไม่ได้ แม่งโคตรขี้เหนียว ไม่สปอร์ตเลย เพื่อนฝูงไปหาทีหลบ สรุปว่าคนดีของสังคมนี้คือคนที่มีเงินพอที่จะดูแลเพื่อนทุกคนได้ นิยามของคำว่าคนดีที่จะอยู่ในสังคมได้โดยไม่อึดอัดคืออะไร คุณผู้ฟังพอจะทราบไหมคะ ในหน่วยงานหนึ่ง แผนกที่หนึ่ง หัวหน้างานค่อนข้างเข้มงวด จะเคร่งครัดลูกน้องให้เป็นไปตามระเบียบในทุกเรื่อง มาสายต้องถูกขีดเส้นใต้ แต่งกายต้องสุภาพ หนังสือราชการต้องเป็นไปตามระเบียบงานหนังสือและงานธุรการ ในแผนกนี้ลูกน้องต่างเครียด ส่วนแผนกที่สอง หัวหน้าแผนกค่อนข้างยืดหยุ่นไม่เคร่งครัด ทำหนังสือผิดโดนตีกลับก็ไม่บ่น ไม่ว่าลูกน้อง ตีกลับก็มาแก้กันใหม่ ใครจะใส่รองเท้าแตะมาทำงานก็ไม่เป็นไร หากโดนผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปตำหนิงาน หัวหน้างานก็จะรับผิดแทนลูกน้อง ลูกน้องแผนกอื่นๆต่างอยากย้ายมาอยู่แผนกที่สอง และเสียงที่ได้ยินการพูดถึงหัวหน้าแผนกที่สองคือเป็นคนดีมากๆ หากดูทั้งสองกรณีที่ยกมา การที่จะเป็นคนดีและเป็นที่ยอมรับของคนอื่น คือการทำยังไงก็ได้ให้คนส่วนใหญ่พึงพอใจ แม้บางครั้งตัวเองต้องเดือดร้อนก็ตาม ณ ท้องถิ่นแห่งหนึ่งมีการจัดซื้อจัดจ้างที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับเหมา งานที่ออกมาต่ำกว่าสเปคที่กำหนด ปรากฏว่ามีกรรมการตรวจรับท่านหนึ่งไม่ยอมเซ็นรับ กลายเป็นว่าตัวปัญหาคือกรรมการคนที่ไม่ยอมเซ็นรับงาน ไม่ใช่งานที่เป็นปัญหา กรรมการคนที่ไม่ยอมเซ็นรับงานโดนคอมเมนต์ โดนอิทธิพล บีบให้ต้องเซ็น การยึดกฎระเบียบ กลายเป็นไม่ดีในสายตาของผู้ร่วมงาน กลายเป็นบุคคลเจ้าปัญหา จะอยู่ทำงานยังไง อยู่ยากจัง กรณีต่างๆที่ยกมาเป็นส่วนเล็กๆที่พบเจอในสังคมนี้ แล้วการที่โดนสอนให้เป็นคนดีมาตั้งแต่จำความได้มันคืออะไร โลโก้ มอตโต้ คำขวัญต่างๆที่เขียนออกมาเชิญชวนรณรงค์ การที่มีองค์กรไม่รู้กี่องค์กรที่ถูกกำหนดหน้าที่ให้มาปราบและปรามให้คนเป็นคนดี ใช้ได้จริงหรือ มีความยุติธรรม เป็นกลาง ไม่มีฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ชัดเจน เที่ยงตรง เป็นที่ยอมรับ อันนี้คุณผู้ฟังคงต้องตอบกันในใจเองนะคะ มีคนพูดเสมอว่าการจะอยู่ในสังคมนี้ให้มีความสุขจะต้องเป็นคนที่คิดบวก ไม่คิดผูกพยาบาทใคร ให้อภัย คุณผู้ฟังเคยเห็นไหมคะ คนที่คิดบวกมองโลกในแง่ดี และไม่ถือสาหาความคนอื่น ให้อภัยทุกครั้ง มักถูกตีตราว่าเป็นคนโง่ ซื่อบื้อ ไม่สู้คน ขี้แพ้ ขี้กลัว และมักจะถูกคนอื่นเอาเปรียบอยู่เสมอ คิดเหมือนกันไหมคะว่า หากสังคมปัจจุบันเป็นอยู่แบบนี้ ต่างคนต่างต้องเอาตัวเองให้รอด จะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ใครจะเดือดร้อนก็ช่าง สรุปว่าการเป็นคนดีเกินไปอยู่ไม่ได้ คงต้องเลือกเป็นคนดีในบางครั้ง และเป็นคนที่ไม่ดีในบางคราว เป็นคนดีในบางที่บางเวลา เพราะทุกคนจำเป็นต้องอยู่ในสังคม และต้องพาตัวเองให้รอดปลอดภัยเช่นกัน คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วย เพราะคำสอนทางศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธ สอนให้ปล่อยวางไม่ยึดติด กรรมของใครของคนนั้น ใครทำอะไรไว้กรรมจะเป็นผู้ลงโทษเจ้าของเอง เขาจะต้องชดใช้กรรม ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า แต่ที่เห็นเห็นชาตินี้ เขาไม่เห็นถูกลงโทษเลย ชาติหน้าก็ไม่รู้ว่ามีไหม คนที่ตั้งใจทำดีบางคนจึงรู้สึกท้อแท้ ที่จะยึดและปฏิบัติตนเองอยู่ในกรอบของการคิดดีทำดี ทางด้านจิตวิทยาก็เชื่อไปในแนวทางที่ไม่แตกต่างกับหลักคำสอนทางศาสนามากนัก โดยเชื่อว่าคนจะดีไม่ดีได้มาจากการหล่อหลอมมาตั้งแต่เล็กๆ บริบทสังคมสิ่งแวดล้อมมีส่วนก็จริงแต่น้อยกว่า ดังนั้นคนเราจึงมีความแตกต่างกัน ไม่มีใครที่เหมือนใคร หากความเข้มของการหล่อหลอมให้เป็นคนที่ดีมีความรับผิดชอบมีมากกว่า คนคนนั้นก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความแข็งขืนต่อสิ่งที่ขัดต่อความเป็นตัวตน อย่างกรณีแรกที่ยกมาเป็นตัวอย่าง หากข้าราชการคนแรก ตัวตนของเขาคือการแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ชอบวางแผนอนาคต เขาคงกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อรับรองเพื่อนๆแต่ละคนที่ติดต่อมา คงไม่พยายามหลบหลีก แม้จะไม่มีเงินก็ตาม คงไม่แปลกหากมีคนสับสนและงงกับตัวเองว่าจะทำตัวอย่างไรดี อยากเป็นคนดีและในขณะเดียวกันก็อยากได้รับการยอมรับด้วย อยากอยู่ร่วมกับกลุ่มคนในสังคมโดยที่คนอื่นไม่เห็นตัวเองแตกต่าง แปลกแยกออกไป อย่างกรณีเพื่อนนัดดื่มเหล้าแต่ละครั้งโดยที่เราไม่ดื่ม แต่ไปร่วมทุกครั้ง และมีส่วนร่วมในการหารเงินค่าเหล้าทุกครั้ง เพื่อให้เพื่อนยอมรับและไม่แตกแยกออกไปจากกลุ่ม แต่สร้างความอึดอัดใจให้ตัวเอง โดยแต่ละครั้งตัวเองก็ไม่ได้มีความสุขเลย ทั้งๆที่ศาสนาพุทธสอนว่า การดื่มสุราหรือเครื่องดองของเมาผิดศีลข้อห้า เราอยากเป็นคนดีไม่ผิดศีล แต่หากไม่ไปร่วมตั้งวงด้วย เพื่อนก็จะไม่นับเข้ากลุ่ม และพูดกันแนะกันแหนให้ได้ยินว่า สงสัยตายไปแล้ว เห็นไม่เคยมาร่วมกับเพื่อน การเป็นคนดีนี่อยู่ยากจริงๆ การที่คุณผู้ฟังเป็นคนดีตามหลักคำสอนของศาสนา และเป็นคนดีตามที่ได้รับการสั่งสอนอบรมมา ดูว่ายากที่จะปฏิบัติและอยู่ในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุขก็จริง ชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมาและพยายามทำสิ่งต่างๆ เป้าหมายสุดท้ายของทุกคนคือการมีความสุข พระพุทธองค์สอนให้เดินสายกลาง ทุกอย่างจึงต้องมีคำว่าพอดี เพราะหากเกินคำว่าพอดี สิ่งนั้นจะตีกลับมาทำร้ายเรา ให้ชีวิตเราไม่มีความสุข และความพอดีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน คุณผู้ฟังจึงต้องพิจารณาเอาเองว่า คุณผู้ฟังจะวางความพอดีไว้ที่จุดไหนในแต่ละเรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องก็คงไม่เท่ากัน เช่น กินแต่พอดี รักแต่พอดี ใช้จ่ายแต่พอดี ตามใจเพื่อนแต่พอดี รักลูกแต่พอดี ออกกำลังกายแต่พอดี เป็นต้น ให้ยึดตัวเองเป็นหลัก เพราะเมื่อคุณผู้ฟังจำกัดความพอดีของตัวเองอยู่ตรงไหน คุณผู้ฟังจะมีเหตุผลให้ตัวเองเสมอ ว่าทำไมจึงแค่นี้ที่เรียกว่าพอดี และเมื่อเรามีเหตุผลให้ตัวเองได้ คุณผู้ฟังก็จะมีเหตุผลให้คนอื่นได้เช่นกัน ส่วนคนอื่นจะฟังหรือไม่ฟัง จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องของเขา เราไม่สามารถบังคับหรือเปลี่ยนแปลงใครได้ สิ่งที่ทำได้คือการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง Srrha ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนเป็นคนดีเหมือนเดิม คิดดี ทำดี แม้จะยากในการอยู่ในโลกเบี้ยวๆใบนี้ แต่ก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ